สร้างมาประมาณเสร็จประมาณ ปีห้าเก้าต้นปี ผมจะเลือกสีโทนสว่าง อืมแล้วบางจุดอาจจะมีอิฐโชว์บ้างนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มัน มันเพลนเกินไปผมต้องการสร้างแบบบ้านแบบรีสอร์ท จะไม่เป็นออกเป็นแนวรีสอร์ทจริงๆ สร้างสร้างบ้านยังไงก็ตามที่มันไม่ต้องมีการ แตกฉีกร้าวอะไรกันง่ายๆพอดีผมมีลูกสี่คนงั้นก็เลยจัดให้ห้องเนี่ยมีครบทุกคนใช่ไหมแต่ว่าห้องเนี่ยผมจะไม่ทำห้องใหญ่ในอนาคตผมก็ไม่รู้หรอกว่าลูกผมแต่ละคนเนี่ย จะอยู่กับบ้านผมหรือว่าจะไปอยู่เองหรือจะแยกไปอยู่เพราะฉะนั้นผมก็จะจัดห้องแค่พอให้อยู่ได้หนึ่งคนสบายๆในห้องก็พอละ ห้องนอนเนี่ยหกเหลี่ยมมันเหมือนกับเป็นบ้าน เหมือนกับพอไปสังเกตบ้านพวกบ้านฝรั่งหรือว่าบ้านพวกโบราณหน่อยๆเนี่ย มักจะต้องมีหกเหลี่ยมทุกบ้านเลย เพื่อจะเปิดหน้าต่างเพื่อจะได้ดู ดูองศาดูวิวได้ทั่วมากกว่า แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นห้องนอนผม ซึ่งออกมาเป็นหกเหลี่ยม ส่วนเรื่องห้องน้ำเนี่ย ที่ดีไซน์ออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนใครอันนี้ผมไม่รู้นะแต่แต่ผมชอบ ผมชอบเล่นน้ำตก นะเวลาผมไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยผมชอบ ผมก็เลยบอกดีไซน์ไปที่ผมนี่แหละเออก็เลยกลายเป็นออกมาเป็นเสาสี่ต้น เวลาผมจะสร้างบ้าน ทางสถาปนิกเขาก็บอกว่า เราควรจะไปหาผู้รับเหมาที่เรารู้จัก ก็พอดีมีบ้านเพื่อน ซึ่งผมเล่นเทนนิสกันอยู่มาเป็นสิบปีเนี่ยเขาเพิ่งจะสร้างบ้านใหม่ ก็ไปถามว่าให้คุณให้ใครสร้างบ้านมาแล้วเขาบอกเนี่ยบริษัทเกียรติประเสริฐเนี่ยเป็นคนทำได้เบอร์ได้อะไรมาผมก็ติดต่อทางเกียรติประเสริฐมา แล้วก็เรียกหลายๆเจ้ามาเพื่อจะพาไปดูผลงาน ผลงานที่แต่ละเจ้าเนี่ยทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ ก็ผมก็ไปดูผลงานแต่ละคนละแต่ละเจ้าละ ก็มาแล้วก็ดูราคาละก็มาลงที่เกียรติประเสริฐนี่แหละ ทีมงานของเขาเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อเขามีหลักเกณฑ์ทุกอย่างเป๊ะๆเลยก็ดูแล้วก็เป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นระบบดีการทำงานกับเกียรติประเสริฐก็ทำ ทำงานกันอย่าง ลุล่วงไปด้วยดี คนรู้จักที่แนะนำเกียรติประเสริฐมาแล้วก็บอกว่าไม่มีทางเพราะเจ้านี้เป็นเจ้าที่ดั้งเดิม ทำมาหลายรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ต้องห่วงเรื่องการทิ้งงานแน่นอน ใช่ไหมถ้าเกิดเราไปเรียกใช้เจ้าอื่นซึ่งเราไม่รู้ผลงานเนี่ยเหมือนก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอะไม่รู้ว่าเราจะเจอ อะไรต่างๆแต่ถ้าเกียรติประเสริฐนี่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไง
มั่นใจ
เอ่อถ้าเกิดว่าคุณจะสร้างบ้านในหลังต่อไปเนี่ยนะ คุยกับเกียรติประเสริฐก่อนเขาจะให้คำคำแนะนำที่ดี ฟังดูแล้วเหมือนบริษัทบ้านๆแต่เขาทำงานประเภท พรีเมียม ไม่ได้ทำงานแบบ บ้านโครงการรับเหมาโครงการต่างๆเขาจะทำงานบ้านเป็นหลังๆเป็นพรีเมียมต่างๆเพราะฉะนั้น มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า บริษัทนี้โอเคเลย
สวัสดีครับผมศักดาประสานไทยนะครับเเป็นสถาปนิกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ออกแบบแล้วก็ควบคุมงานก่อสร้างนะครับเนื่องจากเจ้าของเจ้าของบ้านนะครับได้อยู่บ้านในเมืองแถวแถวสามย่านนะครับซึ่งเป็นบ้านคหบดีเก่าซึ่งก็จะมีอารมณ์ของบ้านสไตล์ยุโรปก็อยากจะเอาดีไซน์บางส่วนของบ้านเดิม นำมาใช้กับบ้านหลังนี้ด้วยนะครับผมเองเนี่ยผมอยากจะออกแบบบ้านให้เป็นลักษณะของบ้านที่อยู่อาศัยมิใช่โชว์รูมที่มีกระจกเยอะอะไรเงี้ยอยากให้เข้าบ้านออกมาแล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับอันนี้คือแนวความคิดต้นแบบที่จะออกแบบบ้านหลังนี้นะครับ ที่ดินเดิมประมาณสักสิบหกไร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่มเติมการวางผังบ้านให้ดีขึ้นคือ เราเผื่อว่าในอนาคตหาก ลูกๆของท่านเจ้าของบ้านนะครับอยากจะมีครอบครัวแล้วก็มีบ้านขึ้นใหม่นะครับก็สามารถใช้พื้นที่ดินเนี่ยด้านข้างซ้ายขวาของบ้าน ตลอดความยาวของแนวถนนทางเข้าบ้านเนี่ยสร้างบ้านหลังเล็กๆของแต่ละครอบครัวขึ้นได้นะครับอันนี้จึงเป็นที่มาว่า ทำไมทำเลของบ้านเนี่ยจึงตั้งอยู่ตรงนี้ของที่ดินนะครับ เจ้าของบ้านก็ชอบในสไตล์ที่เป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่า อย่าอย่าต้องดูแลเยอะหรือว่าซ่อมแซมเยอะนะครับเราก็จึงเลือกใช้วัสดุที่หาได้ในท้องตลาดในณเวลานั้นอย่างเช่นหินธรรมชาติที่เป็นลักษณะของหินเทียมนะครับซึ่งทำคล้ายกับหินธรรมชาติมากและมีน้ำหนักเบา ดูแลง่ายไม่ขึ้นรานะครับ หรือแม้แต่ไม้ที่ใช้ภายนอกนะครับภายนอกทั้งหมดเนี่ยก็จะเลือกใช้ไม้เทียม นะครับที่มี การย้อมสีให้เหมือนสีธรรมชาติได้ง่ายนะครับ โทนสีจริงๆแล้วก็คือจะทำบ้านให้ออกมาเป็นสีในโทนที่ธรรมชาติแต่ว่ามีจุดเด่นนะครับโดยการใช้สีเข้มเข้าไปสลับกับสีอ่อนนะครับทำให้รู้สึกว่าบ้านเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ผู้รับเหมาที่เราเลือกใช้ก็คือบริษัทเกียรติประเสริฐนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มี มาตรฐานสูงเจ้าหนึ่งนะครับมีความพร้อมทั้งในเรื่องบุคลากรนะครับในระหว่างการทำงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้น ตอกเสาเข็มเลยนะครับจนกระทั่งแล้วเสร็จเนี่ยก็ถือว่าบริษัทเกียรติประเสริฐเนี่ยก็มีทีมงานที่ดีนะฮะแล้วก็มีทักษะการทำงานที่ มีมาตรฐานนะครับก็เป็นที่น่าไว้วางใจนะครับสำหรับเจ้าของบ้านและสำหรับตัวผู้ออกแบบเองครับ